ผมนายชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรปัจจุบันทำหน้าที่เป็นผู้อำนวยการสำนักอุทยานแห่งชาตินะครับ
ตามที่มีรายงานว่าสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ
รับราชการมาทั้งหมด 33ปี
หรือปปช.
การจัด
ส่งผลการพิจารณาไต่สวนกรณีกล่าวหา
สร้างหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติ หน่วยคมกิจ ของอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานสมัยที่ผมเป็นหัวหน้าอุทยาน
นายชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษร ขณะดำรงตำแหน่งหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน
เมื่อปี 56 นะครับหน่วยเนี้ยที่เราสร้างมาเนี่ย มันเป็นหน่วยที่มีความ
จังหวัดเพชรบุรีกับพวก
สำคัญนะครับ
ดำเนินโครงการก่อสร้างอาคารที่พัก
เรา เจอเนี่ยมันมีสิ่งปลูกสร้างครับมีอยู่ทั้งหมด
หน่วยพิทักษ์อุทยานห้วยคมกริช
7 รายการ
ในเขตพื้นที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานโดยมิชอบด้วยกฎหมาย
นะครับ 7 รายการนี้ก็จะแยกเป็นบ้านพัก สี่ครอบครัวเนี่ยเป็นหลังเดียวๆ
ส่งมายังกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเมื่อปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมา
นะครับ
ซึ่งกรณีนี้ผู้บังคับบัญชาของนายชัยวัฒน์จะต้องดำเนินการตามมติของคณะกรรมการปปช.
ท่านจะเห็นจาก
ภายใน 30 วัน
ภาพถ่ายมุมสูงสิ่งปลูกสร้างที่มองเห็นจากด้านล่าง
ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ ปปช. รับเรื่องร้องเรียนมาโดยคนที่ร้องว่าชัยวัฒน์
นะครับมุมไกลๆต่างๆนะครับ แต่ที่สำคัญนะครับเส้นทางที่เดินเข้าไปเนี่ยเส้นทางที่ขนย้ายอุปกรณ์การก่อสร้างเข้าไปเนี่ยมันไกลมาก
โกงกินงบประมาณหลวง จากโครงการก่อสร้างหน่วยคมกฤต แต่ไม่มีการก่อสร้างแล้วแอบเบิกเงินงบประมาณโกงเงินหลวงไป
นะครับไม่มีถนนเดิมไม่มีถนนนะครับ มันเข้าได้2 ทางคือทางบ้านกลางถึงหน่วยคมกิจเนี่ยเป็นระยะทาง 7 กิโล
ชัยวัฒน์เปิดเผยกับแกะความจริงว่า คณะกรรมการทั้งจากปปท.
ในส่วนของโป่งพรมถึงคมกิจเนี่ยยาวถึง
และ DSI
13 กิโล
ที่ไปสอบตามคำร้องเรียนนี้กลับเป็นคณะกรรมการชุดเดียวกันกับที่สอบสวนเขา
ระบบการจัดซื้อจัดจ้าง นะครับหน่วยคมกิจของอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานเมื่อได้รับแผนปี 6นะครับมีการจัดซื้อจัดจ้าง
ในเรื่องปู่คออี้เรื่องบิลลี่หายตัวไป
โดยระบบอิเล็กทรอนิกส์ นะครับ
เรื่องปลูกป่า
คณะกรรมการที่จัดซื้อจัดจ้างนะเป็นทางสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์
และเรื่องสร้างหน่วยคมกฤต ชัยวัฒน์เปิดเผยกับแกะความจริงอีกว่า
ที่ 3 บ้านโป่ง นะครับผมอยู่แก่งกระจาน
เมื่อหามูลเหตุทุกอย่าง
แล้วคณะกรรมการที่แต่งตั้งแต่ละชุดนะครับ
หาข้อบกพร่องไม่ได้ แต่กลับไปหาข้อผิดพลาดอื่นๆ
ก็ ตั้งแต่ชุดแรกนะครับมีคณะกรรมการดำเนินการร่างขอบเขตงานและร่างเอกสารประกวดราคาจ้าง
ก็ไปลงเอยที่การกีดกันขัดขวาง การประมูล และตรวจรับงานที่ก่อสร้างไม่ครบตามรายละเอียด
ในชุดที่ 2นะครับคณะกรรมการ ประกวดราคาจ้าง
การก่อสร้างเช่น โถส้วมไม่ตรงไม่มีที่ฉีดน้ำ
ก่อสร้างสิ่งปลูกสร้าง ของทางราชการด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์
และอาคารไม่ตอกเสาเข็มเป็นต้น
แต่ผมก็ไม่ได้เป็นกรรมการนะครับตามรายชื่อที่ปรากฏอยู่ตรงนี้นะครับ
ชัยวัฒน์บอกว่ามันตลกดี ที่ว่า ผมไม่ใช่ผู้ควบคุมงาน
แล้วคณะที่3 นี่เองที่ผมเป็นก็คือการตรวจการจ้างมันเป็น
ผมไม่ใช่คณะกรรมการจัดซื้อจัดจ้างโดยระบบอิเล็กทรอนิกส์
คณะกรรมการการตรวจการจ้าง
สรุปคนที่ควรผิดไม่ผิด
คือเมื่อเขาสร้างเสร็จมีการกู้เสร็จปั๊บเนี่ยผมก็ต้องมารับมอบเพราะเป็นในตำแหน่งโดยหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน
ส่วนนายชัยวัฒน์ต้องผิด ชัยวัฒน์เปรียบเทียบมติปปช.
แล้วผมก็รับมอบเมื่อปี
กับคดีที่ศาลปกครองเพชรบุรี
2557นะครับ
ซึ่งเขาเป็นฝ่ายชนะคดี
สิ่งปลูกสร้าง
ตามคำพิพากษาของศาลปกครองเพชรบุรี กรณีเขาขออุทธรณ์ขอกลับเข้ารับราชการในคดีปู่คออี้ซึ่งอ้างว่านายชัยวัฒน์เผาบ้านปู่คออี้ คำพิพากษาศาลปกครองเพชรบุรีวินิจฉัยว่า ตรวจเอกสารสำนวนหลักฐานคดีนายชัยวัฒน์แล้ว ไม่เห็นด้วยกับคำวินิจฉัยของปปท.และต้องตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงใหม่เสียก่อน คดีที่ศาลปกครองเพชรบุรีชัยวัฒน์ฟ้องกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่ 1 ฟ้องปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่ 2 และฟ้องคณะกรรมการปปท.ที่ 3 คำพิพากษาศาลบอกว่าผู้ถูกฟ้องคดีที่ 2 คือปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จะถือเอารายงานโดยการไต่สวนข้อเท็จจริงและความเห็นของผู้ถูกฟ้องที่ 3 คือปปท.มาเป็นสำนวนการสอบสวนทางวินัยของคณะกรรมการสอบสวนทางวินัยตามกฎหมายว่าด้วยระเบียบข้าราชการพลเรือนตามมาตรา 40 วรรค 1 แห่งพระราชบัญญัติ มาตรการของฝ่ายบริหารในการป้องกันและปราบปรามการทุจริต พ.ศ. 2551 ไม่ได้ ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมผู้ถูกฟ้องที่ 2 จึงต้องแต่งตั้งกรรมการขึ้นมาทำการสอบสวนผู้ฟ้อง
ที่เกิดขึ้นในขณะนั้นนะครับมีทั้งแปลงทุ่งหญ้าแปลงสัตว์ป่ากับสร้างหน่วยคมกฤต
คือชัยวัฒน์ ตามที่ปปท.มีมติว่าการกระทำของชัยวัฒน์
และสิ่งปลูกสร้างก็เห็นทุกวันนี้ยังใช้ประโยชน์ได้อย่างคุ้มค่าแล้วก็
ผู้ฟ้องคดีเป็นการปฏิบัติ หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ราชการโดยมิชอบ
มันเกิดประโยชน์ต่อ เจ้าหน้าที่ของรัฐ
เพื่อให้เกิดความเสียหายอย่างร้ายแรงแก่ผู้หนึ่งผู้ใด
และดูแล สัตว์ป่าในบริเวณพื้นที่ดังกล่าวด้วย
ตามมาตรา
นะครับตรงนี้เป็นข่าวอยู่บ่อยๆก็คือบริเวณจุดนี้
93 วรรค 1 แห่งพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือน
นะครับที่สัตว์ป่าลงมาหากินเป็นระบบนิเวศซึ่ง
ปี 2551 เพื่อให้ผู้ฟ้องคดีซึ่งเป็นผู้ถูกกล่าวหาได้รับทราบข้อกล่าวหาและได้มีโอกาสชี้แจงและนำสืบแก้ข้อกล่าวหาตามขั้นตอนวิธีการที่กำหนดไว้ ชัยวัฒน์กำลังแย้งว่ามติปปช.ที่ให้ผู้บังคับบัญชาลงโทษภายใน 30 วันโดยไม่ต้องตั้งคณะกรรมการสอบวินัยทำไม่ได้ คำพิพากษาศาลปกครองเพชรบุรียังระบุด้วยว่า คำสั่งลงโทษปลดชัยวัฒน์ผู้ฟ้องคดีออกจากราชการตามฐานความผิดดังกล่าวจึงไม่ชอบด้วยกฎหมายเนื่องจากเป็นการกระทำโดยไม่ถูกต้องตามรูปแบบขั้นตอนหรือวิธีการอันเป็นสาระสำคัญที่กำหนดไว้ สำหรับการออกคำสั่งลงโทษทางวินัยอย่างร้ายแรงแก่ข้าราชการพลเรือนตามพระราชบัญญัติดังกล่าว
ชวัฒน์ลิขิตอักษรปัจจุบันทำหน้าที่เป็นผู้อำนวยการสำนักอุทยานแห่งชาตินะครับ
ดังนั้นเมื่อคณะกรรมการปปช. ส่งมติมาให้ผู้บังคับบัญชา
รับราชการมาทั้งหมด 33 ปี
ของนายชัยวัฒน์คือ
การจัด
ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
สร้างหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติ หน่วยคมกิจ
พิจารณาลงโทษตามฐานความผิดที่คณะกรรมการปปช.
ของอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานสมัยที่ผมเป็นหัวหน้าอุทยาน
ได้มีมติ
เมื่อปี 56 นะครับหน่วยนี้ที่เราสร้างมาเนี่ย
ให้ลงโทษวินัยภายใน 30 วัน
มันเป็นหน่วยที่มีความ
นับแต่วันที่ได้รับเรื่องโดยไม่ต้องแต่งตั้งคณะกรรมการสอบวินัยอีกนั้น
สำคัญ นะครับ เรา เจอ
ชัยวัฒน์เห็นว่าน่าจะทำไม่ได้ตามคำพิพากษาของศาลปกครองเพชรบุรี